ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เราต้องปรับตัวและใช้ชีวิตในแบบวิถีใหม่ New Normal อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งทุกคนทุกหน่วยงานต้องจับมือฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ขอส่งกำลังใจและแสดงความห่วงใยไปยังคนไทยทุกคน โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องทำงานอย่างหนักอยู่ในขณะนี้ ด้วยการเป็นหนึ่งพลังในการลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และสนับสนุนการเว้นระยะห่างทางสังคม ด้วยการเปิดให้บริการ GHB Buddy เพื่อนดีๆ มีกันทุกคน GHB Buddy เพื่อนดีๆ ที่จะคอยไลน์แจ้งเตือนให้ทันที ทุกความเคลื่อนไหวในบัญชีของคุณ นับเป็นช่องทางใหม่ในการให้บริการลูกค้าของธอส เพียงแค่เข้าไปในแอปพลิเคชัน ไลน์ กดค้นหาเพื่อน พิมพ์คำว่า แอท จี เอช บี บัดดี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ จากนั้นกดเพิ่มเพื่อน สมัครใช้บริการ แค่นี้คุณก็จะรับไลน์แจ้งทุกความเคลื่อนไหวที่คุณได้ทำธุรกรรมการเงินแบบทันที เตือนฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม เช่น ฝาก ถอน โอน ชำระเงินกู้ ค่าเบี้ยประกันอัคคีภัย หรือแจ้งถูกรางวัลสลากออมทรัพย์ ผลการขอสินเชื่อ และยอดชำระเงินกู้ล่วงหน้า บริการนี้จะทำให้ลูกค้าธอสมีความสะดวกสบาย รวมถึงมีความปลอดภัยและเป็นส่วนตัว เพราะ GHB Buddy แจ้งไปยังแอปพลิเคชัน ไลน์ ในโทรศัพท์ของลูกค้าโดยตรง ซึ่งนับเป็นบริการที่สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ในยุคดิจิทัล และชีวิตวิถีใหม่ที่ต้องหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่สาธารณะ และเว้นระยะห่างกันค่ะ สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์